ในโลกยุคกลางที่เต็มไปด้วยสงคราม ศาสนา และความศรัทธาอันแรงกล้า มีเรื่องราวของกลุ่มอัศวินผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ พวกเขาคืออัศวินเทมพลาร์ แต่ก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่และร่ำรวย จุดกำเนิดของพวกเขากลับเริ่มต้นจากความจำเป็นอันแสนเรียบง่าย ความศรัทธาที่ไม่ธรรมดา และการรวมตัวกันของชายผู้กล้าหาญเพียงไม่กี่คน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่จุดกำเนิดของพวกเขา ว่าพวกเขาถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร มาติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ และตอนนี้ทางช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว หากอยากสนับสนุนให้เรามีแรงใจในการทำคอนเทนต์ต่อไป ก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยครับ การสิ้นสุดของสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งและปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้น ย้อนกลับไปในปีคศ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า สงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งได้สิ้นสุดลงด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของกองทัพคริสเตียน พวกเขาสามารถยึดกรุงเยรูซาเล็มอันศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมาได้สำเร็จ และก่อตั้งอาณาจักรลาตินแห่งเยรูซาเล็มขึ้น แต่ชัยชนะที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อและความสูญเสียครั้งใหญ่นั้น กลับนำมาซึ่งปัญหาใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิด หลังจากกรุงเยรูซาเล็มตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวคริสต์ผู้แสวงบุญจากทั่วทุกมุมโลกในยุโรปต่างหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เพื่อมาเยือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ และสัมผัสกับสถานที่ที่พระเยซูเคยประทับอยู่ แต่เส้นทางสู่เยรูซาเล็มนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันคือเส้นทางอันยาวนานกว่า สามพัน กิโลเมตร ที่เต็มไปด้วยอันตราย ผู้แสวงบุญต้องเผชิญกับโจรผู้ร้าย กลุ่มกองโจร และการปล้นสะดมทำให้การเดินทางอันศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นเรื่องเสี่ยงตาย และหลายคนไม่มีโอกาสได้กลับบ้านอีกเลย การรวมตัวกันของอัศวินผู้ยากไร้ ในปีคศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ณ กรุงเยรูซาเล็ม เมืองที่ผู้แสวงบุญเดินทางไปขอพร ชายชาวฝรั่งเศสผู้หนึ่ง นามว่าอูกเดปาแยง และอัศวินผู้กล้าหาญอีก แปด คน ได้รวมตัวกันด้วยพันธกิจอันแน่วแน่ และไร้ซึ่งผลประโยชน์ส่วนตัว พวกเขารู้สึกไม่สบายใจกับความทุกข์ยากที่ผู้แสวงบุญต้องเผชิญ และเห็นว่าการปกป้องผู้บริสุทธิ์เหล่านั้นคือหน้าที่ของตน จึงได้เข้าเฝ้ากษัตริย์บอลดวินที่สองแห่งเยรูซาเล็ม และอัครสังฆราชแห่งเยรูซาเล็ม เพื่อเสนอตัวเป็นผู้พิทักษ์คุ้มครองผู้แสวงบุญอย่างเป็นทางการ จุดประสงค์ของพวกเขาชัดเจนและตรงไปตรงมา คือการอุทิศตนเพื่อปกป้องเส้นทางของผู้แสวงบุญสู่เยรูซาเล็ม โดยไม่มีค่าตอบแทนใด ๆ พวกเขาสาบานตนเป็นอัศวินผู้ยากไร้ของพระคริสต์และวิหารแห่งโซโลมอน หรือ The Poor Fellow Soldiers of Christ and the Temple of Solomon ซึ่งเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของพวกเขา ที่มาของชื่อเทมพลา กษัตริย์บอลวินที่สองประทับใจในความศรัทธาและความกล้าหาญที่บริสุทธิ์ของพวกเขามาก จึงได้มอบที่พำนักให้แก่พวกเขา ที่พำนักแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่บ้านธรรมดา แต่เป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังของพระองค์เอง ซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขาที่เชื่อกันว่าเคยเป็นที่ตั้งของวิหารแห่งโซโลมอนในอดีต และนี่คือที่มาของชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่คนทั้งโลกต่างจดจำ นามนั้นคือ อัศวินเทมพลาร์หรืออัศวินแห่งวิหารนั่นเอง ในช่วงแรกเริ่ม อัศวินเทมพลาร์มีจำนวนน้อยมาก พวกเขามีเพียง เก้า คนเท่านั้น และด้วยความยากจนที่พวกเขาปฏิญาณไว้ พวกเขาไม่มีแม้กระทั่งเงินทุนในการปฏิบัติภารกิจ มีเรื่องเล่าที่แสดงให้เห็นถึงความยากจนอย่างสุดขั้วของพวกเขาว่า อัศวินสองคนต้องใช้ม้าตัวเดียวกัน และนี่คือที่มาของตราสัญลักษณ์อันโด่งดังของพวกเขาที่เป็นภาพอัศวินสองคนขี่ม้าตัวเดียวกัน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความยากจนและความเป็นพี่น้อง พวกเขาเป็นที่รู้จักในฐานะนักรบผู้กล้าหาญที่สวมชุดคลุมสีขาวอันเรียบง่าย และสัญลักษณ์ไม้กางเขนสีแดงที่ประดับบนชุดคลุมนั้นจะถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลัง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในฐานะนักรบศักดิ์สิทธิ์ในเวลาต่อมา การสนับสนุนจากคริสตจักรและการเติบโตอย่างก้าวกระโดด การสนับสนุนที่สำคัญที่สุดมาถึงในปีคศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ณ Council of Troyes ซึ่งจัดขึ้นโดยการผลักดันของนักบุญเบอร์นาร์ดแห่งแกลโว นักบุญผู้นี้คือนักบวชผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้น นักบุญเบอร์นาร์ดได้เขียนกฎระเบียบของนิกายนี้ขึ้นมาอย่างเป็นทางการ โดยมีพื้นฐานมาจากกฎของนักบุญเบเนดิกต์หรือ Rule of Saint Benedict ซึ่งผสมผสานระหว่างการเป็นนักรบและการถือศีลของนักบวชอย่างลงตัว หลังจากนั้นไม่นาน สมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่สองได้ออกสารตราพระสันตะปาปาที่มีชื่อว่า Omne Datum Optimum ในปีคศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นใบเบิกทางที่สำคัญที่สุด เพราะมันทำให้เหล่าอัศวินเทมพลาร์ไม่ต้องขึ้นตรงต่ออำนาจของกษัตริย์หรือพระสังฆราชอีกต่อไป พวกเขาจะขึ้นตรงต่อพระสันตะปาปาเพียงผู้เดียวเท่านั้น และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้อัศวินเทมพลาร์กลายเป็นองค์กรที่ทรงอิทธิพลอย่างมหาศาล การได้รับการรับรองอย่างเต็มที่จากคริสตจักรทำให้ชื่อเสียงของพวกเขาก้องกังวานไปทั่วยุโรป ผู้คนมากมายจากทุกแห่งหนต่างเดินทางมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกของอัศวินเทมพลาร์ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังได้รับเงินบริจาคจากขุนนางและเศรษฐีที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ทำให้เหล่าอัศวินเทมพลาร์มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ซึ่งต่างจากตอนแรกที่พวกเขาเป็นเพียงกลุ่มอัศวินผู้ยากไร้จำนวน เก้า คน แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นองค์กรที่ทรงอิทธิพลและร่ำรวยอย่างมหาศาล พวกเขาได้ก่อสร้างป้อมปราการและปราสาทขนาดใหญ่ทั่วทั้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์และตั้งฐานทัพสำคัญทั่วทั้งยุโรป พวกเขา ได้พัฒนาตนเองจากหน่วยคุ้มกันผู้แสวงบุญ ไปสู่กองกำลังติดอาวุธที่มีระเบียบวินัยและน่าเกรงขามที่สุดในยุคกลาง พวกเขาไม่เพียงแต่ปกป้องเส้นทางสู่เยรูซาเล็มเท่านั้น แต่ยังเข้าร่วมในการต่อสู้กับกองทัพมุสลิมในแนวหน้าของสงครามครูเสดด้วยความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวในทุกสงคราม จากจุดเริ่มต้นอันแสนเรียบง่ายของกลุ่มอัศวิน เก้า คนที่ไม่มีอะไรเลย แต่เต็มไปด้วยศรัทธาและความแน่วแน่ อัศวินเทมพลาร์ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับศาสนาจักรและยุโรป พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักรบ แต่ยังเป็นนักบวชที่อุทิศตนเพื่อพระเจ้า พวกเขาคือสัญลักษณ์ของความศรัทธาและความกล้าหาญที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว และนี่คือจุดกำเนิดของอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์คนหนึ่ง อัศวินเทมพลาร์ และในตอนต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมเรื่องราวของพวกเขาในยุคทอง ว่าพวกเขาร่ำรวยแค่ไหน และมีอำนาจในมือมากมายขนาดไหน รอติดตามรับชมในตอนต่อไป กับตอนที่มีชื่อว่า ยุคทองของอัศวินเทมพลาร์ หากถูกใจเนื้อหานี้ของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และตอนนี้ทางช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว หากอยากสนับสนุนให้เรามีแรงใจในการทำคอนเทนต์ต่อไป ก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยครับ หากท่านผู้ชมอยากฟังเรื่องราวอะไรในประวัติศาสตร์ในยุคโบราณ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราทีมงาน Stargazer Story ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ